นะครับในส่วนที่ เป็นข้อคิดเห็นที่เป็นประโยชน์เรารับไว้นะครับในส่วนที่เป็น วาทกรรมผมขออนุญาตจะไม่ตอบนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราก็เข้าใจครับในบทบาทในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะครับอะไรที่มัน เกินเลยไปเล็กน้อยเนี่ยนะครับก็ถือว่ายกให้กันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเป็ดง่อยเรื่องของอะไรต่างๆเรื่องแบ่งกินแบ่งใช้เนี่ยนะครับเรารับฟังไว้นะครับแต่ว่าเราเข้าใจกันดีครับเพราะอย่างไรก็ตามรัฐบาลชุดนี้มีความจริงใจและก็มีความตั้งใจในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนแน่นอนครับงบประมาณเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะขับเคลื่อนนะครับสิ่งแรกที่ต้องชี้แจงทำความเข้าใจกับเพื่อนสมาชิกในบางท่านนั้นเนี่ยนะครับผมต้องเรียนว่าถ้าท่านจะหา นโยบายรัฐบาลแล้วก็พยายามที่จะไปอ่านดูในเล่มงบประมาณขาวคาดแดงแต่ละเล่มแล้วท่านจะมาหาว่าเองงบประมาณในส่วนที่เป็นเรื่องของการแก้หนี้อยู่ตรงไหนในส่วนของการสร้างรายได้กับการท่องเที่ยวการลดค่าใช้จ่าย ด้านพลังงานบางครั้งมันมองไม่เห็นและมันไม่ได้มีรายการที่เป็นชื่อ เช่นนั้นให้ท่านปรากฏอยู่นะครับอันนี้เป็นเป็นข้อเท็จจริงนะครับแต่กลไก ในเรื่องของการใช้งบประมาณเนี่ยต้องเข้าใจทำความเข้าใจว่างบประมาณเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นค่าใช้จ่ายแอดมินนะครับค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการของรัฐบาลในการที่จะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนและต้องเข้าใจด้วยว่างบประมาณแผ่นดินเนี่ยนะครับเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจถ้าคิดเป็นสัดส่วนแล้วเนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่หนึ่งในหกของตัวเลข จี ดี พี นะครับเป็นกลไกที่สำคัญของรัฐบาลในการที่จะแก้ไขปัญหาแต่มันมีกลไกในเรื่องอื่นๆในการขับดันในเรื่องของการผลักดันนโยบายเนี่ยที่มากกว่าเรื่องของงบประมาณ แน่นอนว่างบประมาณเนี่ยนะครับบางครั้งเราก็เราใช้งบประมาณในการขับเคลื่อนนโยบายอันนี้ถูกต้องแต่มันมีนโยบายมันมีการแก้ไขปัญหาอีกมากมายที่มันไม่ได้จำเป็นจะต้องใช้เงิน จากภาครัฐนะครับเช่นการแก้ไขปัญหาที่ผ่านมาของรัฐบาลที่ไม่ได้ผ่านการใช้งบประมาณเนี่ยอย่างเช่นเรื่องของการลดราคาพลังงานเนี่ยก็เป็นกลไกที่เราสามารถบริหารจัดการได้โดยที่เราไม่ต้องตัด งบหลวงมาใช้นะครับงบประมาณในส่วนอื่นๆที่ท่านสอบถามกันอย่างเช่นเรื่องของการทำประชามติเองอย่างเช่นเรื่องอื่นๆก็ตามนะครับผมต้องเรียนว่า ถ้าจะมาหาในเล่มมันก็ไม่ปรากฏเพราะว่าต้องเข้าใจกลไกของการทำงานของภาครัฐ มันจะต้องเริ่มจากคำขอของส่วนงานราชการแต่เมื่อเรายังไม่มีกระบวนการในการที่จะเดินหน้า ไม่มีเวลาระยะเวลาที่ชัดเจนเนี่ยส่วนงานก็ไม่สามารถทำคำขอเข้ามายังสำนักงบประมาณได้จึงไม่ปรากฏอยู่แต่กลไกที่ผ่านมาในอดีตทั้งหมดถ้ายกตัวอย่างอย่างเช่นประชามติเนี่ยถ้าท่านจะรู้ในกลไกของมันนะครับประเด็นแรกเลยถ้ามีการเลือกตั้งที่มีความชัดเจนเช่นการเลือกตั้งในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาทุกคนรู้หมดว่าอย่างไรก็ตามภายในปีนั้นๆเนี่ยจะต้องเกิดการเลือกตั้งใหญ่ขึ้นนะครับทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งก็จะจัดทำคำของงบประมาณในส่วนของการเลือกตั้งมาเตรียมเอาไว้ แต่ในการเลือกตั้งเมื่อมีเหตุในลักษณะของการยุบสภาเป็นต้นหรือการทำประชามติใดๆก็ตามซึ่งไม่สามารถกำหนดระยะเวลาลงไปอย่างเจาะจงได้สุดท้ายก็จะไม่มีคำขอเข้ามาอย่างสำนักงบประมาณเพื่อปรากฏในเล่ม แต่กลไกที่จะมีหลังจากนั้นเป็นต้นว่าเรื่องของการทำประชามติที่ยกตัวอย่างมาต้องเรียนว่าสุดท้าย เมื่อมีคำสั่ง จากทางคณะรัฐมนตรีหรือส่วนใดก็ตามที่มีอำนาจในการ initiate ในการเริ่มกระบวนการเนี่ยเริ่มต้นขึ้น คำขอจากสำนักจากทางส่วนงานก็จะเข้ามาที่รัฐบาลเพื่อที่จะดำเนินการในการจัดสรรงบประมาณเช่นงบกลางเนี่ยเพื่อให้ไปดำเนินการเพราะฉะนั้นเนี่ยจากสิ่งที่รัฐบาลได้ยืนยันกับพี่น้องประชาชนผ่านทางสภาแห่งนี้ผ่านทางเพื่อนสมาชิกทุกคนในเรื่องของความจริงใจในการที่จะเดินหน้าเรื่องการจัดทำรัฐธรรมนูญเรื่องการที่จะไปร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็ตามเนี่ยนะครับเรายังยืนยันว่ากลไกนี้เดินหน้าและรัฐบาลมีงบประมาณเพียงพอที่จะรองรับกับกลไกที่จะต้องเกิดจำเป็นจะต้องเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประชามติหรือเรื่องอื่นใดนะครับ ในส่วนของคำถามอื่นๆนั้นผมต้องเรียนต่อเพื่อนสมาชิกครับ มี ข้อคิดเห็นพอสมควรนะครับในเรื่องที่ว่างบประมาณฉบับนี้ไม่ได้แตกต่างจากงบประมาณ ของรัฐบาลชุดก่อนหน้านะครับขอบคุณท่านผู้อภิปรายท่านสุดท้ายนะครับที่เข้าใจในหลายประเด็นเช่นบอกว่าเรารับมรดกมาจากรัฐบาลก่อนหน้าผมไม่เอ่ยในชื่อของท่านนะครับเพราะว่าก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันแต่มันเป็นเช่นนั้นจริงๆคือมีการส่งมอบภารกิจในบางอย่างซึ่งมันต่อเนื่องมาเช่นในเรื่องของงบประมาณผูกพันเนี่ยท่านก็ทราบดีกลไกของงบประมาณเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปปรับลดไปปรับออกได้นะครับเป็นสิ่งซึ่งเราจำเป็นจะต้องดำเนินการตามข้อสัญญาที่เรามีกับเอกชนหรือใครก็ตามในกรณีนั้นๆแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยสิ่งที่รัฐบาลทำนะครับในการจัดทำงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยมีการปรับแก้ครับเพราะว่าวันที่เราเข้ามาเป็น คณะรัฐบาลนั้นเนี่ยคำสั่ง แรกๆจากทางคณะรัฐมนตรีก็คือให้มีการ revise ให้มีการทบทวนปฏิทินงบประมาณเพื่อที่จะมีการปรับเอาเนื้อใดให้มีความเหมาะสมและก็สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลชุดปัจจุบันให้ได้มากที่สุด